การเลี้ยงโคขุนเนี่ยนะครับนับว่าเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางนะครับในประเทศไทยของเรานะครับเพราะว่าเป็นการลงทุนที่สามารถสร้างรายได้ได้ดีอีกช่องทางหนึ่งนะครับแต่การที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้และการเตรียมตัวอย่างรอบคอบทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับก็เพราะว่าเราเลี้ยงโคขุนในแต่ละวันเนี่ยเราใช้เงินในการจัดการฟาร์มเราทุกวันนะครับเรานำเงินของเราเนี่ยลงทุนไปกับฟาร์มอยู่ทุกวันทุกวันนะครับอาจจะทีละน้อยแต่มันเป็น น้ำซึมบ่อทรายนะครับลงทุนทุกวันทุกวันหลายวันเข้ามันก็เป็นอะไรที่จำนวนมากขึ้นนะครับดังนั้นแล้วเราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการที่เราอยากจะสร้างฟาร์มโคขึ้นมาสักฟาร์มหนึ่งนะครับในระหว่างที่เราดูอยู่นี้นะครับอย่าลืมว่าสามารถให้กำลังใจกันได้ในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและที่สำคัญอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของท่านที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ นะฮะความรู้พื้นฐานของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลี้ยงโคขุนหรือว่าสร้างความโคขุนสักหนึ่งฟาร์มเนี่ยเราจะต้องเป็นมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้างนะครับเราจะต้องจำเป็นนะครับมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้างนะครับพูดไปพูดมาก็ลิ้นพันแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับความรู้พื้นฐานที่เราจะต้องจำเป็นต้องมีนะครับนั่นคือสายพันธุ์โคหรือว่าสายพันธุ์วัวที่เหมาะสมกับพื้นที่ของเรานะครับเราจำเป็นที่จะต้องศึกษาข้อมูลของสายพันธุ์โคที่เรากำลังจะเลี้ยงด้วยเพราะว่า วัวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยนะครับเขามีพฤติกรรมเขามีการเป็นอยู่หรือว่าการกินที่แตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้เราต้องศึกษาให้ดีด้วยนะครับรวมถึงตลาดในละแวกพื้นที่ที่เราอยู่นะครับหรือว่าตลาดที่รองรับสายพันธุ์ที่เรากำลังจะเลี้ยงเนี่ยเขามีความต้องการเป็นเช่นไรนะครับอย่างเช่นแถวบ้านเราเลี้ยงเนี่ยนะครับ ตลาดมีความต้องการโคเนื้อแดงไหมหรือว่าโคเกรดพรีเมียมไหมอันนี้เราต้องศึกษาหาตลาดอีกทีหนึ่งด้วย นะครับส่วนในเรื่องที่2ที่เราจำเป็นจะต้องมีความรู้นั่นก็คือการจัดการอาหารนะครับเราจะต้องเรียนรู้ถึงหลักโภชนาการของการเลือกให้อาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารข้นอาหารหยาบเราจะต้องจำเป็นที่ต้องมีการให้โคเนี่ยอย่างเหมาะสมนะเพื่อที่จะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เนื้อให้ได้มากที่สุดนะครับต่อมาในเรื่องของการจัดการคอกนะครับคอกของเราเนี่ยนะครับเราจะจำเป็นที่จะต้องจัดการให้มันมีความสะอาดมากที่สุดนะครับมีอากาศถ่ายเทได้ดีที่สุดนะครับมีการป้องกันโรคนะครับมีการจัดการอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับเพื่อที่จะได้ลดต้นทุนหรือว่าลดแรงงานในการที่เราจะบริหารจัดการฟาร์มนะครับต่อมาในเรื่องของการดูแลสุขภาพโคเนื้อของเรานะครับเราจะต้องเรียนรู้วิธีการป้องกันโรคติดต่อนะครับป้องกันโรคที่อาจเกิดขึ้นกับวัวของเราได้นะครับมีการฉีดวัคซีนนะครับการรักษาโรคในเบื้องต้นสิ่งเหล่านี้เราจำเป็นที่จะต้องศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าโรคของวัวหรือว่าโรคของสัตว์เนี่ยในด้านของปศุสัตว์เนี่ยมันเกิดขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและถ้าเกิดว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็นโรคระบาดมาเนี่ยมันจะ ดูแลป้องกันมากยากมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เราต้องศึกษาดูให้ดีๆด้วยนะครับ และสุดท้ายอย่างที่เราจะต้องมีความรู้เลยนะครับ และสำคัญอย่างมากก็คือการตลาดนะครับ เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีผลิตภัณฑ์แล้วเราไม่สามารถที่จะจัดจำหน่ายได้เนี่ยเราไม่มีช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ผลิตภัณฑ์เราก็ไม่สามารถที่จะสร้างผลกำไรให้กับเราได้ และยิ่งถ้าเป็นโคเนื้อแล้วด้วยนะครับ เราเอาเม็ดเงินเนี่ยเราลงไปกับมันทุกวันเนี่ยเราก็จะมีการที่จะลงทุนเพิ่มขึ้นไปทุกวันทุกวันนะครับ ทุนเราก็จะจมไปทุกวันทุกวันนะครับ ดังนั้นแล้วการที่เราหาตลาดได้อย่างเหมาะสมเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มกำไรให้กับ ฟาร์มของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เราต้องศึกษาหาช่องทางการจัดจำหน่ายให้ได้เยอะๆนะครับ หาตลาดที่ตรงกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าด้วย การเลี้ยงโคขุนนะฮะแม้ว่าจะมีความเสี่ยง แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้และมีการเตรียมตัวที่ดีนะครับ บริหารการจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้และความมั่นคงในชีวิตให้กับเราได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ